สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็ฝนตกจ้ะฝนตกคือเก่าแล้วล่ะยายอ้อยก็บ่ได้เข้าไห้อ่ะ บ่ได้เข้าไห้ก็มาเบิ่งลูกชายวาดรูปเนาะค่ะเนาะ มันกำลังอีล่างกำลังอีวาด พี่ตะโคนค่ะ สัญลักษณ์ของอำเภอด่านซ้ายพี่ตะโคน ที่แบบ มีคนเพิ่นสั่งให้เฮ็ดให้นั่นแหละจ้ะ แล้วก็ลูกชาย สวัสดีครับสวัสดีครับไหมครับ <laughs> นี่เลยจ้ะ ห้องห้องศิลปินก็อีหกเด้อเด้อจ้ะ <laughs> ห้องนักวาดรูป อันนี้องค์พระพิฆเนศจะเพิ่นวาด ถ้าเป็นเสียงบึนๆก็อาจจะเป็นเสียงพัดลมด้วยจ้ะ อันนี้ก็พี่ตะโคน อันนี้วาดไปยังก้อนนี่วาดไว้ไปยังก็
ก่อนไว้ซื้อ
วาดแบบลายไทยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น สร้างเอราวัณสามเสี้ยนนะจ๊ะ เอาได้ได้แล้วพะเนี่ยรูปพี่วาดรูปเพื่อนเพื่อน <laughs> วาดรูปหมู เรียนรูปแผ่นนี้ ถ้าวาดแล้วเราใหญ่อ้อยหายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ เดี๋ยวอ้อยอาจจะยืนบังแซงเลยนะจ๊ะ แต่ว่าเฮินวาดไปในบ้านนี่ส่วนมากจะมีแต่ <laughs> องค์พระพิฆเนศจ้ะ ฝาผนังห้องเพิ่นก็มีแท้ <laughs> อันนี้เลย อันนี้เพิ่นหัดวาดตั้งแต่ตอนอยู่มสองมั้งค่ะนี่นะ อันนี้เพิ่นหัดวาดจ้ะ หัดวาดตั้งแต่ตอนอยู่มสอง ก็กีตาร์เพิ่น ออกจากวาดรูปก็มาเล่นกีตาร์วาดรูปเมื่อย จากกีตาร์ก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็วาดรูปเท่านั้นนะจ๊ะบ่ไปได้ ค่ะเนาะ อันนี้รูปนึง อันนี้คือนิวาดแบบไหลไทยอ่ะ หน้าต่างห้องเพิ่น <laughs> อันนี้ให้วาดจ้ะอันนี้วาดแบบลายไทยนะคะเนาะ เดี๋ยวเอ้ยก็บ่ค่อยรู้จักปานใดหรอก <laughs> ว่าเพิ่นวาดแบบใด นี่ละจ้า เดี๋ยวภาพนี้เสร็จอย่าเอ้ยลงให้เบิ่งอีกจ้ะ ก็แล้ว ห้องนักวาดรูปเขาพกแต่อุปกรณ์วาดรูป ภาพนี้มีคนเพิ่นขอซื้ออยู่จ้ะแกบ่หันแกบ่ขายบ่ได้สนใจกะ สั่งใหม่ว่าซั่นอันนี้แกจะเอาไปได้ให้ให้พ่อพ่ออมั้งจ้ะเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดหยัง ภาพนี้มีคนห้ามซื้ออยู่ เพิ่นอยู่หังระยองพุ่นละจ้ะเพิ่นห้ามซื้อ แต่แกเลยว่าบ่หันขาย เพราะว่าพ่ออเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดอันใด นี่ล่ะจ้ะ จ้าคราวนี้ละจ้า เดี๋ยวภาพนี้ ลูกสายวาดเสร็จแล้วยายอ้อยจะ เอามาลงให้เบิ่งเลยค่ะเด้อ